ตรงนี้คือปวดหมดเลยเนี่ย ลงน้ำหนักเดินไม่ได้อะโอ้นี่คือถนอมหาแล้วเนาะ
นี่เป็นลาบนะคะเมื่อวาน
ข้าวก็ตักแบบนี้เลยเห็นไหมร้อนๆนะครับคุณพ่อจะมาเอาไก่ ตอนนี้เรากำลังจะมาหาหมอที่เป็นหมอโบราณโบราณของคนที่บ้านหัวฮะเราต้องเดินเข้าไปแห่น้องมด
เออ แล้วหลักครอบเลยอะ
ต้องต้องตรงนี้มั้งพอดีว่างวดที่แล้วมาคือรั้วไม่มีไงตอนนี้คือมีรั้วแล้วไง
ค่ะ มีรั้วแล้วค่ะนี่
แต่บ้านสวยมากเลย คือผมลงน้ำหนักขาไม่ได้พอดีว่าเดินขึ้นลงเขาแล้วมันโอ้โหหนักมากเมื่อเช้าหนักกว่านี้เมื่อคืนหนาว หนาวจนแบบเส้นเนี่ยมันยึดหมดเลยแล้วนอนขยับขานิดเดียวคือแบบสะดุ้งตื่นสะดุ้งตื่นจน โอ้โห ไม่อยากจะบอกเลยว่าคือมันทรมานมากแล้วก็ไม่หลับอ่ะหลับหลับตื่นตื่นอ่ะคืนนี้ถือว่าดีขึ้นมากแล้วนะครับเมื่อวานเมื่อคืนนี้คือกระดิกตัวไม่ได้เลย
ดู เขาไปขึ้นโบสถ์กลับมาค่ะ
อ๋อเขาเพิ่งกลับมาจากเออไปโบสถ์เนาะ
อยู่ ค่ะ
โอ้หมูดำนี่ออกลูกแล้วงวดที่แล้วยังไม่ออกงวดนี้ออกแล้ว
โอ้ยลูกเยอะมากเลยอะ
เออดูดิ
ลูกโด่งมากเลยอะ เต็มเลยใต้ถุนบ้านนะคะ
เออ
นี่
ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าคุณป้าที่เป็นหมอที่ว่าจะจะจะคลายเส้นให้อยู่หรือเปล่าไม่รู้
นั่นไงกำลังเดินกลับขึ้นโบสถ์กำลังกลับมาค่ะ
อ๋อ คือผมลงน้ำหนักขานะครับล้าไปหมดเลยในขาเขินเนี่ยถ้าเกิดถอดเท้าเปล่านี่คือเดินเจ็บมากถ้าไม่มีรองเท้านี่คือสุดมากเลย
พี่ที่มันร้าวนี่กระดูกกระเดี่ยวพี่ไม่ดีแล้วมั้งพี่
เออพี่ยังหนุ่มอยู่จ้าพอดีพี่พลาดต่อยตอนที่เอ่อมีคนทิ้งพี่
พี่ยอมรับมาเถอะโอ้โหสมุนพี่มาเยอะมากเลยอะ
มีคนทิ้งพี่พี่ต้องมาดูแลรถอย่ามาเอารถขึ้นอย่างเดียว
พี่ดู ดูสมุนพี่เยอะมากเลยอะ
ลุยพวกเราลุยคนถือกล้องคนถือกล้องพูดว่าเราไปลุยลุยลุย
คือแบบดำหมดเลยอะ
ให้เข้ามาแล้วไปไปไปดึงเส้นก่อนว่ะไปไปน้องมดไปดึงเส้นก่อน หมดไป นี่คือนี่คือนี่คือคุณเอ่อคุณคุณป้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ ผู้ว่ากำลังขึ้นโบสถ์กลับมาค่ะ
รีบเลยครับคุณป้าอูมูชูเปอร์
มึงก็เอามือชิปเปอร์ให้จีซ่า
โอ้ ลงน้ำหนักขาไม่ได้เลยอ่ะ
อะขอเดชาและจิจิเดคลี
โอ้เนาะเข่าก็เป็นว่ะ
สวัสดีค่ะมึงอะ
มาเตอร์เซก็เจ
ที่วัดที่อ่ะ
หมดไปก่อนก็ได้
อย่าจิจิเดอันยอดันวิเลย
โอ้
แต่นั้นมาดิละ
อันยอเนาะ
เว้ยอีสานน่ะญอ
อย่าอี
ยังผม
ละ
จิตสัญญา
ยังผม
เนี่ยเนี่ย
รอจะสายชัว
เว้ย
ยังผมนี่ได้ไหมคุณคุณป้าอ่ะยังมดก่อนอ่ะน้องมดก็ดึงมือครับผมดึงขาครับ
ปมาเซก็ไปไปจี的这跑的爸爸，老那个呢？
กบะ อ๋อเล่นเลยกัน
มีคนดึงให้หมดแล้วเว้ย เอาแล้วขออนุญาตดึงขากับดึงมือก่อน น้ำตาจะไหล
ก่อนแล้วดิเช ข้าละ
ก็จับเส้นนะครับดูนี่นี่คุณป้าร้อยเส้นของผมนี่จะหนักหน่อยครับนะเพราะผมนี่คือ โอ้โห
แต่บ้านนะ
โอ้ คุณป้า
อืม
嗯。
ขออนุญาตนะครับโอ้โทษทีนะ เนี่ย
อาเตสักคนที่ใช่
ลงน้ำหนักไม่ได้เลยอะ
นี่จีกว่าได้
แล้วก็เนี่ย
jangan salah, Allah ini.
ปวดหมดเลย อะ
อืม
ตรงนี้คือปวดหมดเลยเนี่ย ลงน้ำหนักเดินไม่ได้อะ
哎呀，不给嘛，马上的咯，不土爸爸家。
โอ้ย โอ้
แต่แค่มาแต่สกี้กันเนี่ย
แปลด้วยแปลด้วย
เส้นอะไรนะเส้นเอ็นมันพันกัน
เส้นเอ็นพันกัน
ประมาณ อะไรเมื่อกี้อะนะ
เนี่ยแต่ปกี้
มันพันกันนะพี่พี่ล้มท่าไหน
คือเป็นการนวดเส้นที่ไม่เคยได้ลองสัมผัสเลยอ่ะ ก็ใช้เล็บจิกกดไปเลยอ่ะ
ถ้า ถ้าพลิกนี่ดึงแบบนึงนะดึงเลยนะคลุบเลยนะ
อืมเอาเคยมาดึงเคยมาดึงก็
ไม่ เคยดึงกับที่บ้านค่ะ
อ๋อ
หมอตำแยที่ทำคลอกน้องค่ะ
อ๋อ เส้นพี่พันขนาดนั้นนะเส้นเอ็น มันทั้งขาเลยเนี่ยตอนเนี้ย
แล้วคนเลี้ยงหมูตัวมาแต่เวลาแต่แต่ขั้นนี้แย่
ปกี้แต่แค่เราเคยแต่ลีสิกัน
ภาวนาขอให้หาย
พี่ถ้าจะล้มแล้วมาพลิกอะพี่
เหรอ อาจจะประมาณเดินขึ้นเขาลงเขาเมื่อวันที่มันลื่นไงนะคันเนี้ยดินมันไม่เสมอกันนะพี่ก็แบบ ลงน้ำหนักไม่ได้
แต่ไม่ล่าซับกว่าขอได้กี้นะคะเนี่ยยะ
เป็นมีบ้า
คืออะไร
<laughs> หาน้องเสือว่าไม่ใช่เพราะพี่เก๋ใช่ไหม
ใช่หนุ่มอยู่ผมให้คุณยายเนี่ยนวดมาสักพักแล้วนะครับ เฉพาะตรงตีนเนี่ยคือยังไม่ไปไหนเลยคุณยายจะแก้เส้นเอ็นเลย
<laughs> ยังไม่ลงหัวเข่า
คุณยายบอกว่าพันยุ่งเหยิงแก้แล้วแก้อีกแก้แล้วแก้จนผมสะดุ้งหลายรอบแล้วแล้วคุณยายก็บอกผมว่าเออให้พักใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
ให้พักหน่อยสองถึงสามวันแล้วก็วันนี้ผมบอกว่าผมจะไปเดินน้ำตกต่อคุณยายบอกว่า
เป็นเลลเตียเลก็ดูบัวแต่ฮัลเตีย
ไม่ไม่น่าจะไหวนะเพราะว่าทางมันลำบาก
ลอรี่น่ะเลวุนแต่สักคนเลย
คืออะไร
ป้าเขาบอกว่าถ้าพี่กลิ้งตกเหวนี่ใครจะไปรับอ่ะ
มันสูงมันชันมากเหรอ
สูงชันแล้วก็เป็นเหวทั้งสองฝั่ง
อ๋อ คือเดิน
ก็มือมันมันเป็นภูเขาอย่างนี้ใช่ไหม
เป็นภูเขาเราขึ้นไปสันเขาแต่ภูเขานี้คือมันเป็นหินเป็นเหวสองฝั่งเลย
ใช่ เหว ใช่เป็นหินด้วย
อ๋อถ้าหล่นลงไปก็คืออันตรายเลยลึกเลยนะ
ก็ ลึกอ่ะอพาร์ทอะ
อ๋อ
啊，怕他娘的，他先把刷子来呢，老老把尾过来。
ลึกค่ะ
ลึกเหรอ
ก็คือถ้า สมมติเราแถในสิ
是呀，
ก็คือถ้าตกไปก็คือตาย
你这个干啥呢？
ตกไปคือตายเลยนะ
嗯，
แล้วตอนนี้ก็ลื่นๆด้วยนะ
<laughs> ก็คือ ดิสแบบอ่ะแต่เสียแบบคอนดิชันตอนนี้ได้ไปละ
嗯，好了，
เลิกเนี่ยแหละเมื่อไรแหละ
快点吃别呢。
ตายอย่างเดียวนะพี่
ตกไปตายอย่างเดียว
把老大补了把尾过去呢，那会的些个。
มันมันชันคือมันเป็นหน้าหน้าหน้าผาเลยใช่ไหม
<laughs> อาแกนเลพัดโดฟเลพัดท่อนะ
我该来怕路怕他那挂单那些水丢了，那是嘛，罗你听的不呀？
ไม่ไปแล้วขาก็ไม่ดีไม่ไปแล้วเดี๋ยวคนดูเป็นห่วง
อ๋อ
เข่าก็ไม่ดี
สูงพี่สูงก็คือถ้าตกลงไปก็ต้องตกไปที่น้ำห้วยแม่สามารถเลยอะ
สูง โอ
嗯，
้
啊，丢了那是嘛，罗你听的不然呢？
ใช่ก็คือตายก็แดดก็คือตาย
ปาโถ
<laughs> ตกก็ตาย
ตายก็คือไหลไหลอยู่ตรงนั้นตรงห้วยแม่สมานนะ
<laughs> ใช่
เออไม่ไปแล้วเอาไว้ให้ขาดีก่อนขาไม่ดีอ่ะ
哎，那大给下个哩，去其他那个，
แต่สวยแต่เขาว่าสวยแต่คือส่วนมากไม่มี
สวยนะ
看给下个。
ใครไป อ่าเมื่อกี้เนี่ยเลทบจากที่เราช่วยเลย
เออ
不来他不娘，
อ๋อ
คุณป้าเคยไปดูไหม
我家，
ก็ไปอยู่ค่ะ
อืม
啥个的လေလတေရဘ လေဟာ ကိုတော့ပေါ် ဘူးရဲ့
แบบก็คือคนที่แบบไม่ชินทางหรือว่าตอนนี้พี่เจ็บขาใช่ไหม
เออเดินยังไม่ได้เลยเออ
ก็คือเสียว เสียวตกไปพี่
ဘာဒ တာချူရတဲ့ဇော်လူလေပါနဲ့တာ ရီတော့ညကကီ ဒီနဲ့
ก็ อ๋อ ช่วงนี้ก็ฤดูฝนอีกถ้าไปก็เหยียบเหยียบใส่ก้อนหินพวกนั้นมันลื่น
เออได้ไม่ไปแล้วครับคุณป้าเอาเอาเป็นว่าผมไม่ไปน้ำตกครับมันอันตรายเกิน
ပ လဲတော့
แล้วก็น้องมดก็ไม่เคยไปผมเองก็
ไม่เคยไปเหมือนกันไม่รู้เคยรู้ด้วย
ไม่เคยไปแล้วอยากอยากจะเห็นว่ามันสวยเออพอดีพี่อมรพูดมาก็อยากไปแต่พอพอดีพี่อมรก็เตือนอยู่แหละ
ใช่ค่ะ
แล้วพอดีขาผมก็ไม่ไหวไงคุณป้าก็เป็นห่วง
ရမ မေဆောဘ ပလဲဘ ဘဖီနဲ့
ค่ะ
ไม่ไปดีกว่า
ကလဲ
วันนี้เป็นวันที่สามที่เขาเลี้ยงงานตอนเช้าเมื่อเช้าพี่มาดูคือเขาก็กินแล้วเขาก็เริ่มทยอยกลับบ้านหมดแล้ว ไม่มีใครแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
ดูดิ
มีแต่หมาเห่าต้องรับ
มาฮาวมีควายด้วยนะควายก็ไม่ได้อยู่บ้านเมื่อวานครับ
ควายด้วย มองหน้า
เออแล้วก็ถ้วยชามถูกเก็บถูกเอาไปคืนหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ก็ยืมมาจากชาวบ้านนี่แหละค่ะ
เออส่วนคุณตาคุณยายไม่แน่ใจว่าอยู่หรือเปล่า
อยู่ค่ะ
อยู่เนาะ
สวัสดีค่ะบุกา
บ้านนี้คือบ้านที่ผมเคยมาใช้ชีวิตอยู่ในช่วงวันที่ผมเดินทางมาที่หนองเขียวครั้งแรกเลย
มาจ้า
นะ
哦，没，哦没。
จ้าเอ๋
แล้วก็นี่ข้าวเครื่องอะไรก็เต็มเลยนะครับก็เป็นบางอย่างที่เขาจะไม่ทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์อาจจะต้องมาทำเป็นข้าวเบอร์หรือแม้กระทั่งเอามาเป็นอาหารใน
หนูเบื่ออย่างนี้ เมื่อวานมา
ช่วงเวลาข้างหน้านะ
ดู
หนาวไหม
หมูนี่คือย่างเก็บไว้อย่างนี้เลยนะพี่
โอ้นี่คือถนอมอาหารแล้วเนาะ
ใช่ไม่มีไฟ
สวยงามตามท้องเรื่องเป็นอย่างยิ่งเลย
有多了外的给。
โอ้เยอะมากเลยหมู
หมูก็คือย่างเก็บไว้จากงานแต่งเมื่อวาน
เออนะ
แล้วก็หมูสับที่เขาสับไว้กินเมื่อหมดก็จะมาห่อหมก
เหรอเออน้องมดถือทีพี่จะส่องไฟคนดูก่อนคือตอนนี้คืออยู่ในโหมดของการถนอมอาหาร จริงๆก็อยากจะอยู่ต่อแหละคันนี้เราไปส่งเด็กเด็กเมืองอ่ะ
ใช่
คือมีเด็กเมืองอยู่คนอะที่ว่าจะต้องกลับไปอยู่ในเมืองไง
<laughs> ไม่ใช่
คือถามว่ามีความสุขไหมลูกชายแต่งงาน
ซากุระหนูผู้คว้าทบไว้
嗯，在去年，
ดีใจค่ะ
嗯，给
นี่
อันนี้แอปอะไรอะน้องมดนี่เขาทำ
我我的个。
แอมหมูสับเมื่อวานไงคะคือเขากินไม่หมดอะค่ะ
อะไรเนี่ย อ๋อ เอากินไม่หมดก็คือเอามาถนอมอาหารอย่างนี้เนาะ
เอามาถนอมโดยการแอปค่ะเพราะว่าที่นี่ไม่มีไฟฟ้านะคะ ก็ต้องแอปเก็บไว้ค่ะ
อันนี้คือคั่วแห้งเก็บไว้เนาะ
อันนี้ก็คั่วให้น้ำมันมาออกค่ะ
แล้วก็คล้ายเป็นกากหมูเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็ส่วนอันนี้ก็
ข้างบนนี่ก็คืออังให้มันเป็นชิ้นๆเนาะ ก็เป็นมันเนาะ
อันนี้น่าจะไปต้มแล้วแล้วก็คือถนอมอาหารไม่ให้มันเน่าหรือว่าบูดค่ะ
เออ โอ้ยนี่อะไรมดสมองหมูวะเนี่ยของชอบเลยนี่
นี่จ๋าล้อเนี่ย
卡话我个铺路，你要把拉米了
哈啊个铺路
ไม่ใช่สมองไอ้อะไรก็
个这样。
啊个啊过来了是。
พูด ปากกอเลยไปอยู่ดีนะ
เป็นน้ำมันมันนะพังพืชเหรอ
ใช่ค่ะ
ไอ้คนดูเห็นที่ไหนอ่ะ
เอาเหรอ
เออ มดเห็นอยู่คนเดียวแต่ไอ้คนดูดูก่อนคือมันเป็นพังพืชไง
<laughs>
แล้วดูบรรยากาศดีมากเลยคือบางคนเนี่ยคือกลับบ้านก็ไม่มีใครแล้วตอนนี้คือแขกไม่มีแล้วไงอันนี้ทัวร์เป็นเป็นเป็นลูกชายบ้านนี้เดี๋ยวถามก่อนคุณป้าแล้วเราเราแต่งงานกันหมดยังครับลูกลูกลูกบ่าวลูกสาวแต่งหมดยัง
ทบกันได้เลยดีไหม
이리 와. 오예.
ยังมีกี่คนคะเหลือกี่คน
우리
ต้มยำเดี๋ยวก็อุ่น
누이가야?
เหลืออีกสี่คนค่ะ
ลุยไก
ลูกชายเหรอ
응.
อืม
루차에 어디 고
ลูกลูกชาย
도라 체베 타고 어디 가지?
ก็ผู้ชายผู้ชายนี่ไม่แต่งงานกี่กะ
루 차에 키가 키 가.
ผู้ชายสองผู้หญิงสองค่ะ
อ๋อแล้วลูกสาวไม่เห็นเลยไม่
응.
โอ้ดีปอ
เห็นมาร่วมงานเลยนะ
ปอมือขี้กะปอควาขี้กะเนี่ย
ก็เมื่อวาน ลูกไอ้แล้วพี่สาวก็เมื่อวานนะคะ
อ๋อแต่ว่ายังไม่แต่งงานนะ
ผู้หญิงสองคนแต่งแล้วสองคนนะคนที่แต่งนี่คือคนที่ไม่แต่งนี่ไปเรียนค่ะ
อ๋อ
응.
อ๋อยังมีไปเรียนด้วยนะแต่ว่าไม่ไม่ได้มางาน
ใช่ค่ะ ไม่มีค่ะ
เอาแล้วเว้ยงวดหน้าเว้ยงวดหน้ามีนางเอกนางเอกเป็นนางลูกสาวบ้านนี้แหละเอาละเอาละ
야. 응.
เรียนที่เรียนที่เชียงใหม่ปะ
เอามาลอแมวสวยกะ
레오르 속도를 가 보니. 그 래서 너
เรียน ศึกษาสงเคราะห์ค่ะ
내 과 바사과 르냐네네
เออ
อีกคนหนึ่งไม่เรียนแล้วค่ะไปดูคนเฒ่าที่ที่กรุงเทพค่ะ
어 어
ทำงานอ๋อโอเค
고 르라 부
ครับ
อ๋ออีกคนหนึ่งบวชค่ะ
อาทิกาเนี่ย
อ๋อนะ
<laughs> คนสุดท้องค่ะ
โบโบ
คุณพ่อดำบื้อดำบื้อดำบื้อ
예.
ขอมี
르 어메 데 과 뭐.
นี่ครับ ครับคุณแม่ดำบื้อดำบื้อ
응.
อืมจับลื
โอ้คิดถึงมากเลยนี่คือกลับมาบ้านนี้เหมือนกลับมาบ้านตัวเองนะมด
ใช่ค่ะ
ไปเดี๋ยวเราเดินทางกลับกันนะครับไปส่งน้องมดเข้าเมืองก่อน
응.
อามิ
อ่อนแอก็แพ้ไปค่ะ
이거 매
ใครออนแอร์
가는 뭐
น้องมด
พี่แหละ
พี่อะไรพี่จะอยู่ต่อมดจะกลับพี่ก็ต้องไปส่งมดไง
โอ้โห หัวเข่ากับเพบกับเพบ
เดินแทบไม่ไหวยังจะอยู่ต่อทำไร่ทำนายังไม่ไหวตอนนี้
자, 오늘 진짜 다른 나가 래.
อ๋อขอบคุณครับอ่ะ
เขาจะให้น้ำชาค่ะ
เดี๋ยวกินน้ำชาแล้วไปกันดีกว่าน้องมดปะ
이게 잖아.
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ตีจะเจอออลวาบูวีแล้วค่ะ
응. 아, 꼭 뛰어도 우리 무가 지금.
ว่าวแล้วตับลอย
와, 오래 블롱.
ก็ตับเหลือว่าวแล้ว
คืออะไร
เขาคุณป้าจะให้กินข้าวนะ
อ้าเธอจะกินนักกี้เออจะกินนักกี้นะ
응. 기다려 차야. 기다려 가.
กินมือชายเอาสิ
이렇게 네.
เอาบอกกินกินแล้วข้าวไม่อะไรกินแค่น้ำชาก็พอ
아,그거 어메 와.
แต่ซาออลที่คลับบ้านเราต้องออกมีปะ
응. 어느 매, 어느 매, 어느 시가가.
เขาจะให้กินข้าวค่ะ
เอ้ากินก็กิน
<laughs> คือหนูบอกแล้วว่ามาบ้านคนกะเหรี่ยงนี่คือไม่ต้องกลัวอดตายค่ะ
เมื่อ เมื่อเช้าก็ไม่ได้
ไปบ้านหลังไหนคือเขาให้กินข้าวตลอดเลยค่ะ
เขาไม่เลี้ยงตั้งแต่เช้ากันแต่พี่ไปทำเขียดกินไงเออมานี่หน่อยอ่ะมันเป็นบรรยากาศนะขอคดข้าวอ่ะไม่ต้องเยอะครับแม่ไม่
มาชิแก้บ้านแล้วมึงกะ
응,마.
นี่เดียวอ่ะเดี๋ยวกินข้าวกันก่อนนะครับนะเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นอีกครั้งครับที่เราได้มาเจอบรรยากาศแบบนี้เนาะ
ค่ะ
아, 어떡 거.
กินด้วยกัน
กินด้วยกันทั้งคนนะครับนี่อ่ะเรากินข้าวกับคุณลุงคุณป้าทีนะครับนะ
นี่ละ ไว้นี่เนาะ
ค่ะ
ลุงป้าต้องอิ่มใจแหละ
อืม
อุ้ย
ลาบ
ไข่น่ากินว่ะ
ลาบมาหมก
เออ
เขาก็เซเวลาปั๊ม
นี่คือลาบ
เดี๋ยวร้านเรา
บึ้มเมียวเลยนะ
นี่
ไปเที่ยวอยู่นะ
นี่เป็นลาบนะคะเมื่อวาน
ลาบไข่ปลาแล้ว
ไม่ใช่ไข่ปลาอันนี้หมูนะคะที่ทำเป็นลาบแล้วเอามาหมกอ่ะ
อ่ะแล้วกี้น้องมดโรไข่ปลา
ปวดได้ต่อเนี่ย
ไข่ปลานู่นห่อนู่นค่ะ
นี่เข้ามานี่
เอาเหรอ ปลาปลาปลากินข้าวมดปลากินด้วยกันคุณพ่อ
อืมดีเจ๊แก
นี่เป็นลาบนะคะ
อืม
เอาเด็ที่
อืม
哦，我就我就做破开，嗯，不为木把那这个还我不个个的人喏个，
อืม
嗯，可猪啊，
记得嘞，带你个，
อร่อยอ่ะลาบ
我来这样。
แอปลาบหมูอร่อย
啊，
几个个呢？记得把比较的，
啊，这出这个，
โอ้กับข้าวร้อนๆอร่อยอ่ะ
这里的哈。
这还叫的，
记得礼拜叫你他多块一起啥嘿？
哎，那啥还礼拜，还弄跑几啥白啥的，叫你们的还那个礼拜还啥还。
可猪的这些来来的不光。
看你在猪肉都是可可的，看你不。
อืม
那没来看你经常去那里在开会还。
อืม อร่อยเนาะ
马上
不，
那他弄都猪肉的了，
พอเที่ยวเลย
嗯。
包是会带包白不来路路也把包把你，
แกงหน่อไม้
都没包起。
อืมร้อนๆก็อร่อยหมดเลย
就那个海的话，叫你个你爸。
นี่เหมือนกินหมูเลยอ่ะ
记得啦，都过去那比的，你是还挂老个是怕地啊你嘞，
พอเที่ยวนะ
啊还头么路，嗯，快嗯你办呢，这过来他怕地去路哎。
叫你。
ไม่เราใช้ให้ได้ มันคนตัวให้ระบุละ
อืม
อันรถก็มีอ่ะ
没什么。
มาแล้วรถช่วงนี้
นี่
嗯。
ไม่เป็นไรครับอิ่มแล้วเมื่อเช้ากินเยอะแล้วครับ
ก็หรอ
สอบเลย
กำลังเล็มอยู่
啊，สบายเดี๋ยวคอ
กระดูกหมูมั้งแหละ
ค่ำคืนแล้วที่บ้านหัวหะครับ พรุ่งนี้จะมีการปลูกข้าวไร่กันตั้งแต่เช้านะครับ คนในหมู่บ้านก็จะ
我家啊，等你个家
มาเอาแรงในการช่วยกันปลูก
来来放来。
แต่ที่สำคัญค่ำคืนนี้เขาจะมาเอา อุปกรณ์ไปหุงข้าวครับ เพื่อที่จะเอาข้าวมากินในงาน
你咋跑这个的呀？
วันนี้ครับ ที่บ้านของแม่ที่ผมได้มาพักที่นี่ครับ
呃，比我哎，
ก็เอาใบตองแล้วก็ข้าวเนี่ยครับเตรียมให้คน
我记得你好贵，
我这
ที่มาเอาแต่ละคนก็คือเอาไปปลูกเนาะเอ้ยเอาไปหุงเนาะ
这哪个照顾还？
也是的，哎，还我过来，
แล้วก็มีน้ำชาต้อนรับมีกาแฟต้อนรับด้วยเป็นไงอะ
我听到。
บรรยากาศดีจริงเลยครับกับที่นี่ครับนะมันเป็นอะไรที่น่าค้นหาน่าติดตามแล้วก็น่าสัมผัสเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า เราคงได้เห็นเรื่องราวกันไปปลูกข้าวไร่แบบที่เป็น original ที่
我呀，
เขาไม่ได้จ้างด้วยนะครับ
我呀，还好过来，也是的，
哦，你。
คืนนี้ผมนอนนี่นะ
耶，咦，
เดี๋ยวเจอกันครับ กับอันแน่ออนทัวร์ในวันพรุ่งนี้เช้ามืดเลยนะ
耶，不会。
ขนมขนม นี่เอาขนมมาฝากครับนี่ ตีสี่ ภาพนี้น่ารักมากเลยนี่ดู ลูกน้องลูกน้อง นอนด้วยกันครับ อือหือ ก็ แม่เขาตื่นหุงข้าวตั้งแต่ตีสามครับแล้วก็คั่ว พริก เตรียม ไปนา อันนี้นึ่งข้าวหรือว่าอะไรครับ
เออหัวข้อ
อ๋อนี่ก็หุงข้าวเนาะ
กันเนอะ เออกันเนอะ
หุงข้าวเพิ่มครับก็จริงๆแล้วจะมีชาวบ้านเอาข้าวเมื่อเย็นนะ ไปหลายบ้านอยู่นะครับแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ยังต้องคงหุงเพื่อที่จะเลี้ยงให้กับคนที่มาช่วยงานน่าจะเยอะพอสมควรแหละ เขาบอกว่าทั้งหมู่บ้านถ้าใครบ้างก็คือ เอ่อจะมาช่วยกัน นู่นตำพริกนะครับก็เมื่อกี้ไปเก็บพริกมาแล้วก็ไปเก็บ ผักชีต้นหอมมาครับกลางค่ำคืนได้ไง เตรียมเครื่องที่จะเอาไปทำอาหารด้วยนะครับ ครกนี่ก็ครกใหญ่เลย สรุปก็คือตำพริกนะครับแล้วก็ตำเกลือ นี่ แม่
เดี๋ยวเรามุสา
<laughs>
เดี๋ยวเราโปะ
ตำเยอะไม่ใช่ตำครกเดียวคือต้องตำหลายๆครกไง
ติดต่อได้ตันเนมูไม่ช่วย
<laughs> เนี่ยเมื่อกี้ครก แรกก็เนี่ยทำแล้ว คุณแม่ตอนนี้ก็เริ่มห่อข้าวนะครับ คุณพ่อก็เริ่มที่จะทอดปลา เมื่อคืนนี้ลูกชายที่แต่งงานที่บ้าน แม่สามารถครับเอาปลาที่ดักได้มาให้เยอะพอสมควรเลยเพราะว่ารู้ว่าพ่อเนี่ย จะต้องปลูกข้าวไร่นะครับแล้วก็จะต้องเตรียมอาหารให้กับ คนมาร่วมงานทุกคนก็เลย เอา เสบียงมาให้ครับวันนี้น่าจะเป็นวันที่คึกคักแล้วก็คงได้เห็นกิจกรรมของคนในหมู่บ้านหัวฮะที่ว่าจะปลูกข้าวไร่ซึ่งข้าวนี้จะเป็นผืนสุดท้ายของหมู่บ้านแล้วนะครับ นี่ ไม่ต้องใช้
เดี๋ยวเราว่าลาเนี่ย
พลาสติกอะไรเลยครับใช้ใบตองที่เก็บมาแล้วก็ใช้ตอก ที่ทำไว้ครับ ก็เป็นบ้านเจ้าภาพนะครับส่วนบ้านลูกบ้านนี่ก็คือมีการหุงข้าวช่วยนะครับ เพราะคนจะเยอะมากๆเลย ไม่ต้องใช้เงินครับ การเอาแรงที่นี่ยังมีอยู่จริงนะครับเนี่ย ข้าวก็ตักแบบนี้เลยเห็นไหมร้อนๆนะครับ มันขโมงขโมงแบบนี้เลยเห็นไหมครับ เป็นบรรยากาศที่ดีงามตามท้องเรื่องกับเส้นทางที่ผมได้เดินทางมาเห็นนะครับ วิถีชีวิตที่เรียบง่ายและยังคงไม่ฟุ่มเฟือยยังคงมีอยู่จริง บนชนบทที่ห่างไกล นี่คุณแม่ก็จะห่อข้าวอย่างเดิมนะครับ มาดูนี่ ปลาทูปลาทูปลาทู ปลาทู
โอ้
สองตัวปลาทู <laughs> จริงๆสองคนชื่อปลาทูเลย อันนี้ไม่ได้หาครับจะมีปลาที่หามาทอดไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นแมว ไก่ก็ขันครับว่าเช้าแล้วนะครับเตรียมตัวไป เข้าไร่นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบตีห้าแล้วนะครับดูนะครับคุณพ่อดูหน่อย
อืม
นี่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  ข้าวข้าวข้าว ล้วนๆเลยเป็นไงอะ ถูกใจนี่สายเขียวเลยสายธรรมชาติล้วนๆไหนคุณพ่อเอา ข้าวใส่เนาะ โอเคครับพ่อ ปุ๋ยก็มา
เด็กปูมาผีปูเจ
อ๋อ
อืม
ใส่ปุ๋ยติดหน่อย ใส่
ชูโรดเลือปุย
ไม่งั้นเราจำไม่ได้ว่าอันไหนข้าวนึ่งอันไหนข้าวข้าวเจ้า ผมขอชิมสักนิดนึงพ่อขอชิมนิดนึงนะว่าเป็นยังไง
เลยพูดแล้วคูบนี่นะ
ชิมชิมชิมสักนิดนึงนะครับ
อีเนี่ย อืมก็ปูปูพาเรามาถึงเนี่ย
ขอชิมเลยนะพ่อเนาะ
คือว่าบ่บูที่ไหนกู
อื มมันเหมือนข้าวเหนียวไม่รู้อะ
อืม
ข้าวไร่ข้าวนึ่งอะ
กูแต่ว่าบูว่ากะว่าบู
เอาไปข้าวนึ่งข้าวนึ่งข้าวภาคเหนือกินข้าวนึ่งเออนั่นแหละ อืม ข้าวเหนียวข้าวนึ่งใช่เลย
อันนี้
อร่อยมาก อื
โอ้เราพูดจริงเหรอลูกอะไร
ม ตอนนี้ทุกอย่างก็ใกล้เสร็จเรียบร้อยครับ แต่สิ่งอื่นเหนืออื่นใดคือคุณพ่อเนี่ยบอกกับเราว่า คุณพ่อจะมาเอาไก่ นะ ก็จะเอาไปทำพิธีที่ ไร่นะครับ พ่อเอาไปกี่ตัว
ห้าตัว
ก็ต้องใช้ห้าตัวเลยนะพ่อเนาะ
ครับ
ห้าตัวนะครับ แล้วตอนนี้คือหมอกลงคลุ้งเลยครับนะถ้าเกิดสมมุติว่าผมออกไปด้านนอกเนี่ยจะเป็นสายหมอกคล้ายๆกับ สายฝนอะไรจางๆนะครับปลิวสวายในบริเวณโซนที่ผมอยู่ครับแล้วอากาศก็เย็นมากๆเลยต้องใส่เสื้อกันหนาวเห็นไหมครับ
ครับผม
นี่คือเส้นทางที่ผมได้มาถ่ายทอดให้ทุกคนได้ชมเพื่อได้เห็นเรื่องราวความเป็นจริงและก็สิ่งที่เขาใช้ชีวิตอยู่ บนพื้นที่ห่างไกล บางคนอาจจะไม่ทราบเลยครับว่าเวลาปลูกข้าวอาจจะไม่ต้องคิดอะไรมากคือ ผลผลิตก็คือเอาข้าวไปปลูกเท่านั้นก็จบแต่คนที่นี่ยังมีความเชื่อแบบดั้งเดิมอยู่นะครับเพราะว่าเขานับถือผีและก็ตอนนี้ก็คือนับถือพุทธ บางเชื่อ สิ่งที่สืบทอดกันมาก็เป็นความเชื่อที่เขายังคงคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่ทำให้เขามีผลผลิต งอกงามนะครับเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นก็ยังคงสืบทอดต่อถึงรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับ นะ เดี๋ยวเตรียม ข้าวของเตรียมสัมภาระ เตรียมสิ่งที่จะต้องนำไปไร่ จากนั้นเราก็จะได้ชมเรื่องราวการเดินทางในวันนี้ครับว่าการปลูกข้าวไร่เนี่ยมีขั้น มีตอนมีลำดับของคนที่นี่นะครับ ซึ่งอาจจะไม่เหมือนทางภาคกลางก็ได้นะ เดี๋ยวรอชมนะครับ ห้าตัวครบแล้วนี่ แล้วดูบรรยากาศด้านนอกครับ ฟ้าเริ่มเปิดครับ แต่ว่าหมอกนี่คือ ปลิวมาเลยตามหน้ากล้องไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่า
你敲到你一个，这个体上的就也的来，是吧？
เลยครับแม่ ใส่เนาะ ใส่ตะกร้าไปครับ
ขี้กะว่าคุยว่าแต่ขี้กะแล้วสกิดีดี
นี่ เรียบร้อยครับ
嗯。
ห้าตัว เป็นไก่ที่เขาเลี้ยงตั้งแต่ เล็กๆครับจนโตเพื่อใช้ในการนำมาเป็นอาหารและก็ประกอบพิธีกรรม